สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยครับจิ้นหลายแนวครับผม ซึ่ง บรรยากาศตอนเช้าๆครับ8 โมงครับวันนี้ มาดูการ บรรทุก ของ6 ล้อ ของทีมงาน เสียสมยศรถไมคโครซิงอีกครั้งหนึ่งครับผม แล้วก็ จิ้นบัน จิ้นหลายแนวครับ มาดูการงานเหมาครับขุดสระเหมาแล้วก็ถมที่ครับพร้อมเลยครับเบ็ดเสร็จเลย งานนี้งานเหมาครับ ไปแล้วครับว่าจะขึ้นไหวไหม ของ จานเบิร์ด ค้างกันหมดเลย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ครับแข็งแข็ง ดินไม่ยุบเลยครับได้อยู่ครับ แข็ง ไปแล้วครับ เรามาดูฝีมืออาจารย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เจ้าคันม่วงนะครับอีกทีหนึ่งครับ โอ้ ลั่นเลยปลอกปลอก อาจารย์เน็ก ครับ โดยเจ้า มาร์คทรีครับ มาร์คทรี แต่ ทำสีฟ้านะครับเจ้าคันนี้ ผมก็อาจจะงงนิดนึงครับ ทำไมมันมีหลายรุ่นครับมาร์คทรี มาร์คทรู โกเบ1โกเบ2เองโอ้เยอะมาก อันนี้ก็ มาร์คทรี120ครับคันนี้ จานเน็กครับฉลุยมากเลย มาดูการตักแบบ เนียนๆ มาลุ้นอีกคันหนึ่งครับคันนี้ว่าจะขึ้นไหวไหมครับ โอ้ นี่คือการจิกเกอร์จอ ไม่ใช่จิกเกอร์เลิงอันนี้คือการจิกเกอร์เลิงครับ ทีม จากช่องรื่นเริงบันเทิงก็อย่างนี้แหละ อันนี้คันที่สอง เราจะมาดูคันที่สาม นี่ กี่เก่งกอกี่แมคโครกี่เก่งกอกี่จอด เหนื่อย ไหวไหมโอ้ดินไม่ยุบเลยครับแข็งแต่ นึกว่าจำพุน มันไม่พุนเลยครับไปแล้ว ครับ ขึ้นแบบ โอ้ผ่านไหมผ่านไหม โอ้ฉลุยครับผม เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งของ คันขาวครับ วันนี้ก็ได้มาถ่ายเช้าครับ8 โมงครับอากาศกำลังดีครับผม ซึ่งเทคนิคของแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันนะครับ กับงานเหมากับการวิ่งเที่ยวครับ แล้วก็ขับ เป็นรายวันนะครับเป็นชั่วโมงของท่านแมคโครของแต่ละท่านนะครับ ของแต่ละค่ายครับแล้วว่าจะตกลงกันนะครับ อันนี้ขับเป็นวันนะครับ วันนี้วันหนึ่งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับเรียกขับเป็นวันนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นวันหรือเป็นเที่ยวครับ ถ้าเป็นรถเจ้าของก็วิ่งเที่ยวครับ ถ้าเป็นรถ นอกแล้วแต่ตกลงครับเป็นวันเป็นเที่ยวแล้วครับแล้วแต่เท่าแก่เลยครับ แต่รู้ๆว่าสงสัย เป็นวันครับ เพราะวันนี้วันหนึ่งพรุ่งนี้วันหนึ่งครับเรียกเป็นวันนะครับ สายฮาครับผม อย่าเพิ่งไปซีเรียสเลยครับเด้อ มาดูกัน ออกตัวของเจ้าคันขาวก่อน เห็นเก่าๆอย่างเงี้ยแรงทุกคันนะครับรถ6 ล้อครับ แรงมาแต่เกิดแล้วครับผม โอ้ ยิ่งไงหน้ายาวๆหน้าเล็มนะโอ้สุดยอดครับผม หารถแบบโบราณนะอนุกำลังนะ จึงทม มาดู น้องใหม่น้องใหม่ น้องใหม่นี่จะรู้สึกจะตื่นเต้นแบบ ผ่านครับผ่านเลย ไม่เปียกไม่ยุบครับ ดินท่อนๆแต่ใช้ได้ครับผม แรงมากเลย อาจารย์เบิร์ด โอ้โห พอลิเลย
ถอยตรงนี้ถอยตรง เลย เลย
มาดูครับ กำลังตกตะลึงในการโบก โอ้ โอ้โหแรงนะครับ6 ล้อนี่แรงทุกคันนะครับ ดูคันสีม่วง เทอีกเซตคันหนึ่งครับ
ติดได้ จำเลยจำเลยบ้านนู้น
นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมีภาระไป ปลูกมันครับ
โชว์ของอยู่วิ่ง
หน่อยวิ่งไงตื่นเต้นเธอเอ้ยมันเตรา <laughs> ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมติดตามกดเป็นกำลังใจผมนะครับที่ไลน์แนวครับผมครับที่ตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม ครับที่ตามรับชมครับ สวัสดีครับ